คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรใช้จักรยานในการรับชม
เอาละครับผมนะตอนนี้ก็มาอยู่กับเกมกินเลนนะฮะผมมีทุนอยู่ 7,400 นะฮะ พอดีว่า แต่บัญชีมันมีเหลือแค่นี้ไงมันมีเหลืออีกนิดนึงแค่นะ ถ้าโดนไปหลายรอบไปนะฮะ เข้ามาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันนะครับผมนะฮะเป็นกำลังใจด้วยนะติดตามมากดไปก่อนนะมีอะไรกดได้กดไปครับกดได้กดไปเลย นะไม่ต้องมาเกรงใจระบบนะฮะ ถ้าคุณไม่กดให้ผมเนี่ยมันเสียระบบมากนะผมบอกให้ โอ้ย ผมประทานอภัยด้วยนะครับผมถ้าได้ยินเสียงแปลกปลอมอะไรก็ได้นะ เฮ้ยบึ้บเข้าไป 3,000 ได้อยู่ มาถึงก็นี่ไงไปกินนี่รางวัลก้อนโตแน่นอนผมเดาถูกเลยเมื่อกี้ไม่ได้ดูหมดกินน้ำครับผม เฮ้ยเปลี่ยนเอสวยนี่ไง วายแบบนี้ บ้ามเข้าไปดิ43,000สวยๆครับผม จัดไป ต้องบอกเลยว่าได้ดีครับผมนะเมื่อกี้นี้เนี่ยรวมแล้ว 45,990 บาท เฮ้ย มาดีจริงมาดีจนแบบว่า เมื่อกี้นี้เล่นอะไรนะฮะ เมื่อกี้โดนไปตั้งเท่าไหร่ รอบนี้เสือกมาดีเฉย บทจะมาก็มา ผมงงเลย เอาเว้ยเอาเว้ยครึ่งแสนนะเว้ยเอาเถอะ บูได้ยาว ไม่กลัวครับผมครึ่งแสนแล้ว บอกได้แล้วครึ่งแสนแล้วไม่กลัวแล้ว ครึ่งแสนนะครับครึ่งแสนไม่กลัวแล้ว กลัวทำไมครึ่งแสนแล้ว ซื้อไปก่อนซื้อลองวัดดวงวัดใจไปก่อนซื้อลองของไปก่อนฮะ ซื้อไปไม่รู้อะลองของไม่รู้ได้ของหรือเปล่านะแต่ซื้อไปก่อน นะซื้อลองของไปก่อนนะ สาธุ99เว้ย ขอสาธุ99สาธุ99ครับ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจ่ายแค่นี้อ่ะ ของจริงนะเอาจริงนะหิวอ่ะของกินหน่อยได้ไหม เรากันเองอยู่แล้วใช่ไหม โอเค โห อะไรวะเนี่ยซื้อไป จ่ายมาแค่นี้เหรอ จ่ายมาเหมือนเงินทอนเลยให้ตายเถอะ ถุงทองมาถุงทองมาสวยๆ นั่นแหละมาต่อ ผลักไปผลักกับคิวโอ้โหเจมาสวย ไปมาต่อผลักเหรียญเหรียญเหรียญโอ้โหวงเหรียญไม่มาวะ จริงๆไอ้ที่ขอไปนะมาหน่อยก็ได้ ไม่มานะฮะ บอกเข้าไปสวย A กับ10 A กับ10มาเมื่อกี้นี้หัวสวยๆเอาฮะเย็บเก็บตาค้าง เรียบร้อยดีครับนึกว่าค้างแล้ว ว่าเอาแล้วค้างอีกแล้วนะฮะมันยังไม่ค้างนะ ไปสวยเคมาเคต้องสามไม่ scatter ก็ได้ตกมาตกมา นั่นแหละตกมาจนได้ครับ ตกมาจนได้ครับ ตกมาจนได้ครับ มาเนี่ยครับมาใน8 รอบผม ผู้ตาย วัดดวงไปวัดดวงไป วัดดวงไปฮะวัดดวงไปวัดไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยนึกว่าค้างอีกแล้ว ปั๊บ เฮ้ยอย่าหมุนนานดิเฮ้ยค้างมะเนี่ยเอาแยะ ไม่ค้างไม่ค้างนึกว่าค้าง ไม่ค้างครับผมยังโอเคอยู่ยังโอเคอยู่รอดตายไป เฮ้ยเรียบร้อยมั้งเรียบร้อยมั้ง อะไรวะเนี่ย มาแล้วเรียบร้อยอีกแล้วโอ้เบื่อว่ะเป็นอะไรวะเนี่ยค้างๆอยู่นั่นเนี่ย เน็ตกากชิบหายเลย อ่ะ วันนี้กูจะได้เล่นไหมอยากรู้เหมือนกันนะวันนี้ผมจะได้เล่นไหม บึ๊บเข้าไปมาเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว นี่ไง เพิ่มสปินมา1ตัวครับเพิ่มสปินมา1ตัว เอาเฮ้ยโอ้ แล้วเป็นอย่างนี้ก็ เอาวันนี้ก็ผมดูจากทรงแล้วไม่น่าจะได้เล่นว่ะเฮ้ย จะได้เล่นไหมนี่ มาดิมาแล้วโอ้โหกว่าจะเล่นได้ โอ้โหอย่างน้อยก็แตกครับผม ระบบมาระบบมาครับผมเรียบร้อยดีแล้วจบรอบนี้ผมก็พอเลยอะ ถูกเล่นต่อไม่ไหวแล้วนะถ้าจะค้างขนาดนี้ก็ โอ้โหแล้วจบเลยสว่างเงินรางวัลรวม 23,560 บาทนะใครอยากตามไปใต้คอมเมนต์เลยบวกแน่นะฮะวันนี้บ๊ายบายจ้า